มาดูสิครับว่าการสุ่มฮีโร่ถาวรจะออกไหม ดูฮะ ดูนะฮะ เป็นไงวาดลวดลายครับ เย้โคตรเท่โคตรเท่โคตรตึง ออกไหมคงจะไม่ออกครับสามสองหนึ่ง เปี้ยง โอเคครับวันนี้เราจะมา solo rank นะครับไป ไม่รอช้า เกลือสภาพอย่างเงี้ยโอ้ย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น rank F ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ นั่นก็คือ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ ขออภัยด้วยฮะถ้าไออะ โคตรเท่ โคตรเท่โคตรตึง ยังว่ามาจ้าผมมีทุก skin นะครับนะ โอ้ยไออยู่นั่นแหละฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ถ้าเจอพวก carry ก็น่าจะแพ้ fighter fighter ก็น่าจะแพ้นะฮะแต่ดูว่าตัวอะไร <laughs> เรียบร้อย นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่นะฮะก็ ค่อนข้างจะ ทำไปต่อเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ปิดช่องนะฮะแต่ไม่รู้ว่าได้ปิดช่องตอนไหนนะฮะ นะครับมาจ้านะครับแนะนำให้อัพ skill หนึ่งนำนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ปึ๊บไป ขอเลือด ขอเลือดหน่อยขอเลือด ขอตัวหนึ่งปึ๊บไป แต่ว่าในกรณีนี้เราก็ เสียแล้ว เอื้อ ปล่อยให้เข้าไปก่อนนะเพราะว่ามาจ้าสู้เทลไม่ได้โซโล่เอ้ใน solo battle เนี่ยผมว่า ไม่ต้องกลัวว่าตอนนี้ชนะครับแพ้ครับ <laughs> ก็หยิบเทลมาเนี่ยขนาดนี้ ดูครับมันจะเล่นผมอย่างเดียวเลยเออ แน่นอน ไม่แดกผมหรอก ครับตอนนี้ ผมมีเร็วเกิน เมื่อกี้ก็โชว์ไปแล้วนะครับ อันตีบวกฟิกเกอร์เท่ากับหล่อเท่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะรีบจบ มันจะรีบจบ เออ เออ ตายตายนะเฮ้ย ตายตายเฮ้ยขนาดยังไม่มีรีเบิร์ตอันโตนี่นะฮะ ไม่โดนไม่โดน เรื่องเราเนี่ย ตอนนี้เขายิงแรงมากเลยนะ เฮ้ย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  มันรีบจบเกิน คลิปมันจะจบเร็วไป อืมมาดิ มาดิ รีเบิร์ตตัวนี้มาแล้วรีเบิร์ตตัวนี้มาแล้ว มาดิ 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 โอ้โอ้ อืม มันจะรีบจบนะผมบอกไว้ก่อน อย่าประมาทเลย เราต้องขายนี่ครับ เราต้องออก ไว้ว่าเกาะสะท้อนนะ ผมว่าถ้าออกเกาะสะท้อนน่าจะดีที่สุดตอนเนี้ย อืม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 จะวิ่งเลยนี่นะ เป็นอะไรมากไหมนะเป็นอะไรมากไหมเฮ้ย ดิ ไม่รีบไม่เล่น ถ้าเล่นไปยิงจะยาวฮะ เราก็จะแพ้นะฮะ ผมว่าตอนนี้ผมมั่นใจว่ายังไงก็แพ้นะ เพราะว่า เนี่ยดูดิ แม่งจะเล่นกูอย่างเดียวเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เล่นกดยับเลยอ่ะ อืม จะเล่นเจ็บๆไปก่อน จริงๆตอนนี้ผมหยิบสกัดก็น่าจะเป็นการแก้แค้นนะครับ มาดิ ไม่ถึงเลยมามามาแย่มามามา
ชิบหายแล้ว เงินเขานำเกือบ เกือบ เกือบเท่าเนี่ยเอ้ยเกือบหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งจุดห้าเท่าอะ ผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้อะ เนี่ยเนี่ยดูดูยังไม่ได้ก่อสะท้อนนะเฮ้ย <laughs> นี่นะผมยังไม่ได้ก่อสะท้อนเนี่ยโหมันเล่นกดซะขนาดนี้อะ ได้แล้วก่อสะท้อนนะฮะต่อไป ก็ต้องเป็น อันนี้ต่อ ตอนนี้เลือดเลือดเราเท่าไหร่ เลือดเราแปดพันนะแต่เลือดเขาหกพันแล้วเราโดนกดนะในกรณีเนี้ย เราจึงไม่สามารถเล่นได้นะฮะ เซตโจรได้เลือดแล้ว มาดิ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  มาดิ เทศยาวเทศยาวยังไงยังไง ยังไง เออ บอกแล้วก็ให้มันรู้ไปว่าใครคือ ต้องต้องเล่นเกาะสู้มันนะ เจ็ดวิยังไงก็ตีแตกนะ อืมอืมคอมโบดังชุดคอมโบดังชุดอย่างนั้นเหรอ อืม จับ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  สองหนึ่งศูนย์ ไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนนะไปไหนนะ ตายโอ้ขี้โกงเหี้ย <laughs> นะ ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า เป็นช็อตที่ค่อนข้างเกรียนนะครับแค่มีเบิร์ดอาร์โกนี่ก็เกรียนได้แล้วนะครับแค่เน้นเลือดแค่นั้นเองนะไม่น่าจะสู้ได้ นะฮะไม่เป็นไรฮะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาเล่นแรง F ให้ดูกันนะฮะ ยังไง แรงแพทโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ